สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูก็จะพานักเรียนทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับทัศนศิลป์ ก่อนอื่นเลยนะฮะ อาจารย์มีคำถามมาถามพวกเรากัน คำว่าทัศนศิลป์ ในทางศิลปะหมายถึงอะไร ทัศนศิลป์ในทางศิลปะหมายถึงอะไร คุณครูให้เวลาพวกเราคิดเล่นๆกันเล็กน้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเฉลยกันนะครับ คำว่าทัศนศิลป์หมายถึง ศิลปะที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มาดูการขยายความครับ ทัศนศิลป์ก็คือการมองเห็น หรือสิ่งที่พบเห็นในสิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นทำให้เกิดความงาม ความพอใจ และเกิดอารมณ์สะเทือนใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละบุคคล ที่ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ นักเรียนแต่ละคนมีความชอบที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกิน บางคนชอบรสเผ็ด บางคนชอบรสเค็ม หรือแม้กระทั่งการแต่งตัว บางคนเนี่ยชอบใส่เสื้อผ้าหลากสี บางคนเนี่ย ใส่เสื้อผ้าที่คุมโทน เห็นไหมว่า จะขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมประเพณี สิ่งแวดล้อมและประสบการณ์ที่พวกเราได้สั่งสมกันมา ต่อไปนะครับ ศิลปะและทัศนศิลป์ต่างกันอย่างไร มาดูศิลปะกันก่อนนะครับ เขาบอกว่าผลงานศิลปะจะต้องเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น ไม่ใช่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งจะแสดงออกมาในรูปแบบต่างๆ เช่นภาพเขียนบทเพลง ระบำ ฟ้อนรำ เป็นต้น ส่วนทัศนศิลป์เป็นศัพท์ที่บัญญัติขึ้นมาเพื่อใช้จำแนกผลงานที่มนุษย์สามารถสัมผัสความงามได้จากการมองเห็น แบ่งออกเป็น4ประเภทหลักๆนะครับ ก็คือ 1. จิตรกรรม 2. ประติมากรรม 3. ภาพพิมพ์ และ 4. สถาปัตยกรรม สุดท้ายเนี่ยสถาปัตยกรรมก็คือในเรื่องของการ ออกแบบความงามนะครับ ในเรื่องของสิ่งก่อสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือน หรือสัญลักษณ์ ที่เป็นแลนด์มาร์คต่างๆนะฮะ ตรงนี้เราจะเรียกว่างานทางด้านสถาปัตยกรรม มาดูกันครับต่อไป ลักษณะการแสดงออกทางทัศนศิลป์ รูปแบบแรกก็คือรูปแบบที่เหมือนจริงหรือ realism นะครับ ก็คือเน้นความเหมือนจริงเป็นหลัก รูปแบบที่2ก็คือกึ่งนามธรรม หรือ semi abstract ในรูปแบบกึ่งนามธรรมเนี่ย เป็นงานที่ศิลปินมีการตัดทอนรูปทรงบางส่วนออกไป หรือดัดแปลงให้เปลี่ยนไปจากความเป็นจริง และสุดท้ายครับ รูปแบบนามธรรม หรือ abstract ตรงนี้ผิดจุดนะครับ ในเรื่องของ การสะกดคำ AD นะครับ AD STR abstract นะครับ สไลด์ผิดไปเล็กน้อยนะฮะ ขออภัยด้วย คำว่านามธรรม ก็คือผลงานที่ศิลปินสร้างสรรค์ขึ้นจากความคิดอิสระ มีการตัดทอนจากธรรมชาติให้เหลือเพียงสัญลักษณ์ ที่สื่อความหมายเฉพาะตัวของศิลปิน เรามาดูอย่างแรกนะฮะ ก็คือจิตรกรรม ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า painting painting ก็คือการวาดภาพระบายสีนั่นเองนะฮะ ผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานทางด้าน จิตรกรรมก็คือ จิตรกรนะฮะ เราจะเรียกเขาว่าจิตรกร ตรงนี้ก็จะเป็นผลงานทางด้านจิตรกรรมนะครับ เป็นเทคนิค สีไม้ ต่อไปครับ จิตรกรรม จะเป็นเทคนิคสีน้ำ เดี๋ยวพวกเราก็จะได้เรียนรู้กันไปใน หัวข้อถัดไปนะฮะ ต่อไปครับ ในเรื่องของงานประติมากรรม การสร้างรูปทรงสามมิติ มีปริมาตรและกินเนื้อที่ในอากาศ พูดง่ายๆก็คือในเรื่องของงานปั้นนั่นเอง ผู้สร้างสรรค์งานประติมากรรม เราจะเรียกเขาว่าประติมากร ตรงนี้เป็นเทคนิคการปั้นดินเหนียวนะครับ แล้วก็ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการ ปั้นดินเหนียวนะครับ ต่อไปครับ เทคนิคการแกะสลัก เทคนิคการหล่อปูน ต่อไปครับสถาปัตยกรรมนะครับ ผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานทางด้านสถาปัตยกรรม หรือสร้างสรรค์ความสวยงามให้กับบ้านเรือนอาคารต่างๆเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าสถาปนิก ตัวอย่าง ผลงานทางด้านสถาปัตยกรรมนะครับ ตรงนี้ เป็นสถานที่ที่ไหนเอ่ย พวกเราพอตอบได้ไหม แน่นอนครับ วัดร่องขุ่นนะฮะ สุดท้ายนะครับในเรื่องของภาพพิมพ์ ก็คือการสร้างภาพขึ้นโดยวิธีการพิมพ์นั่นเอง ผู้ที่สร้างสรรค์ภาพพิมพ์เราจะเรียกว่าศิลปินนะฮะหรืออาร์ติส เทคนิคการ พิมพ์นูน แม่พิมพ์ระบบการพิมพ์ร่องลึกนะฮะ ก็จะใช้การ แกะสลักร่องของแม่พิมพ์ ให้ลึกเข้าไปนะครับ เทคนิคภาพพิมพ์แบบพื้นราบ ตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคภาพพิมพ์ฉลุ วันนี้ก็ มาบอกเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะฮะ